สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เป็นเวลา สิบโมงกว่าแล้วแต่ว่าม หนึ่ง ยังไม่เห็นเข้ามาในห้องแชทสักคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะใช้วิธีนี้แทนนะคะ คือการอัดวิดีโอในการสอนวันนี้นะคะ ก็คือไม่มีอะไรมากเลยวันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ครูส่งให้นักเรียนใน Live Worksheets นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราเข้าไปที่ Messenger กลุ่มของเราแล้วก็คลิกตรงที่คุณครูส่งลิงก์ให้นะคะ จากนั้นก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เราก็เลือกทำอันแรกเลยนะคะ คือ Nationality หมายถึงสัญชาตินั่นเองค่ะ เราจะมาดูที่คำสั่งนะคะ คำสั่งเขาบอกว่า match the adjective with the countries country นั่นก็คือให้เราเลือก adjective นะคะ คือคำคุณศัพท์นะคะ ที่อธิบายถึงสัญชาตินะคะว่าคนประเทศนี้เรียกว่าอะไรในภาษาอังกฤษนะคะอ่ามาดูประเทศแรกกันเลยนะคะ เม็กซิโกนะคะ คนในประเทศเม็กซิโกเรียกว่าอะไรคะ Mexican นะคะ ต่อมา ยู เอส เอ ย่อมาจาก United States of America นะคะ ก็คือประเทศอเมริกานั่นเองค่ะ คนอเมริกาคืออะไรคะ คือ American นะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วว่ายังไงเนี่ยก็เอาให้มันตรงกันกับช่องตรงนี้นะคะ ระหว่าง country คือประเทศและ adjective ก็คือคำคุณศัพท์นะคะอ่ะต่อไปค่ะ รูปภาพที่เป็นใบไม้ต่อไปก็คือแคนาดานะคะ ประเทศแคนาดา คนแคนาดาเรียกว่า Canadian ค่ะ ต่อไปค่ะ คัมโบ โคลัมเบีย โคลัมเบียนะคะ โคลัมเบีย คนโคลัมเบียคือ Colombian นะคะ รูปธงชาติต่อมาคือเปรูนะคะ คนเปรูก็คือ Peruvian นะคะ ต่อมา China China คือประเทศจีน อ่า คนจีนเรียกว่าอะไรนักเรียน ดูสิ ตึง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  Chinese นั่นเองค่ะ ประเทศต่อมาคืออะไรทีนี้ อ่า Japan ใช่ไหมคะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นเรียกว่า Japanese นะคะ และรูปต่อกันมาเลยคือออสเตรเลีย ออสเตรเลียใช่ไหมคะ ประเทศออสเตรเลีย คนออสเตรเลียเรียกว่าอะไรระหว่างอันนี้ หรือว่าอันนี้คะ อ่า เรียกว่า Australian นะคะ และอันสุดท้ายเลย ยู เค คือ United Kingdom นะคะ คือสหราชอาณาจักร หรือประเทศอังกฤษที่เรารู้จักนะคะ คนในประเทศนี้เราไม่เรียกว่า English นะคะ English ก็คือภาษา แต่ถ้าคนอังกฤษเราเรียกว่า British นะคะ อ่า หลังจากที่ได้ทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนกดคำว่า finish แปลว่าเสร็จ และต่อมาด้านซ้ายมือเลยนะคะ check my answers นะคะ คือการตรวจคะแนนว่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ติ๊กลงไปเลยอ่า ถ้านักเรียนเห็นแล้วว่า สิบ เต็ม สิบ อย่างนี้คือได้คะแนนเต็มนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาเฉลย worksheet นี้แล้วก็จะให้ใบงานต่อไปนะคะ นักเรียนสามารถทำย้อนหลังและส่งใบงานกันเข้ามาได้ที่ในช่องคอมเมนต์นะคะ ของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ คือสามารถส่งย้อนหลังได้ ถ้าเผื่อตอนที่ครูออนไลน์หรือว่าส่งวิดีโอไปนักเรียน ยังไม่สามารถเข้าเรียนได้หรือว่า มีเหตุจำเป็นนะคะนักเรียนแจ้งได้เลยค่ะ แล้วก็แคปหน้าจอคะแนนพร้อมทั้งบอกชื่อนามสกุลและเลขที่ไว้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ